ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 11.20 เมตร แต่ล่าสุดวันนี้เพิ่มขึ้นมาอีก 10 เซนค่ะ ระดับตลิ่งจะอยู่ที่ 14 เมตร ดังนั้นระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นจึงเอ่อหนุนไปตามลำน้ำสาขาต่างๆและไหลย้อนเข้าตามลำน้ำอีกครั้งโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬเช่นห้วยปานและห้วยผาข่างที่มีลำห้วยติดกันกับแม่น้ำโขงทำให้ในพื้นที่บ้านดอนยมหมู่ที่ 2 บ้านโนนแพงหมู่ที่ 9 บ้านคำหมื่นหมู่ที่ 7 บ้านคำแสนหมู่ที่ 10 ตำบลไคศรีและบ้านหนองแวงหมู่ที่ 3 ตำบลวิสิตถูกน้ำโขงไหลกลับไหลย้อนเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำที่ติดกันกับหนองกุดเบนหนองกุดจับและหนองเมี่ยงนาข้าวสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันของชาวบ้านตลอดจนบ่อปลาก็ถูกน้ำท่วมไปหลายร้อยไร่ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบึงกาฬมอบหมายให้หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 และช่างฝีมือสนามกองการช่างที่ 3 ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่อำเภอเซกาอำเภอบึงโขงหลงซึ่งพบว่าเส้นทางหลวงชนบทสัญจรไปมาขณะนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบนะคะ บริเวณที่น้ำท่วมส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ลุ่มติดกับลำห้วยซึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนั้นเป็นลำห้วยสาขาของลุ่มน้ำสงครามจึงได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมทั้งด้านเครื่องจักรเครื่องมือให้พร้อมใช้งานได้อย่างเต็มศักยภาพเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำฝนอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ
ครับ